นี่ว่าดับทันเพราะประตูไม่ได้ล็อกถ้าพูดว่า พระล็อกประตูไว้ เรียบร้อยพระเข้าคุกแน่ผมรับประกันเลยว่า ก็มายืนดูนี่ไม่นั่นแล้วก็ไอ้การที่ไม่เปิดประตูข้างหน้าเข้าไป เพราะมันร้อนมากก็เลยไปงัดข้างหลังออก แต่นี้มันก็เหมือนถ้าจะ สันนิษฐานหาเรื่องก็เอาว่าเพราะแสดงว่าวัดล็อกข้างหน้าเลยต้องเจาะห้องออกข้างหลัง
ครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่เมื่อคืนนี้เกิดเหตุเพลิงไหม้กุฏิภายในวัดสวนแก้ว ส่งผลให้มีเด็กชายเสียชีวิต 3 ราย ในช่วงเช้าวันนี้ เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานได้เดินทางเข้ามาตรวจสอบที่เกิดเหตุเพื่อหาสาเหตุการเกิดเพลิงไหม้ในครั้งนี้ จากเหตุเพลิงไหม้กุฏิพระภายในวัดสวนแก้วจังหวัดนนทบุรี เมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมาส่งผลให้เด็กที่อยู่ในอุปการะของทางวัดเสียชีวิตจำนวน 3 ราย ซึ่งช่วงเช้าที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานได้เดินทางเข้ามาตรวจสอบถึงสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้ในครั้งนี้ ด้านพระราชธรรมนิเทศหรือพระพยอมกัลยาโนเจ้าวาดวัดสวนแก้ว ได้เปิดเผยถึงเหตุการณ์ดังกล่าวว่า ในทางคดีขอให้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่จะพิสูจน์ทราบถึงสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้ในครั้งนี้ แต่ในมุมของการดูแลอุปการะเลี้ยงดูเด็กของทางวัดสวนแก้วนั้น ที่พระพยอมได้ดูแลมาตลอดหลายสิบปี ไม่เคยเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ โดยครั้งนี้ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่รุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ของวัดสวนแก้ว
เหตุที่ไม่คาดฝัน ไม่เคยนึก เด็กที่อยู่รุ่นแรกๆอยู่กันเป็นร้อยมากกว่านี้เยอะ ตอนนี้เหลือน้อยมากเหลือน้อยมาก รุ่นแรกๆเป็นร้อย ก็ไม่มีเลยไม่เกิดเหตุการณ์นี้เลยมันเป็นเรื่องว่า เหลือเชื่อ คาดไม่ถึงเพราะเด็กน้อย5 คนแต่นี่ดีนะตามข่าวตามที่เด็กบอกว่า ผมก็ลงไปเล่นแต่ขึ้นมาก่อน ถ้าไม่ขึ้นก่อนอาจจะ5 ศพอาจจะ5 ศพเพราะว่าดีเขาไหวตัวเขาขึ้นมาก่อน เนี่ย เอาตอนแบบที่พอพูดได้ก่อนแต่ส่วนพิสูจน์หลักฐานเดียวก็ให้ท่านทำหน้าที่ชี้แจงรวมเบ็ดเสร็จทำงานด้านนี้มา30 ปี 30 ปีเด็กอายุ30เดี๋ยวนี้ก็มีงานมีการ ไม่เคยเกิดเรื่องนี้เลย ไม่เคยเกิดเลยสักครั้งเดียว ถือว่านี่เป็นครั้งประวัติศาสตร์ของวัดเลยข่าวมันก็อาจจะมีเรื่อง คาดเคลื่อนทำให้ทางวัดเสียหาย ก็จะเป็นข่าวว่าเด็กร้องไปบอกพระรีบไปบอกให้ยามรปภ.วัดนี้เรามีรปภ.เป็น10ก็วิ่งมาดูเห็นไฟไหม้ก็รีบวิ่งไปเอา ถังดับเพลิงมาฉีดดับ เพราะฉะนั้นที่ข่าวลงว่า บางช่องบางฉบับ บอกว่าไปถึงแล้วเข้าไม่ได้เพราะ ล็อกกุญแจหน้าห้องไว้ถ้าล็อกกุญแจหน้าห้องต้องฝ่าจะต้องวิ่งไปเอาอะไรดับไม่ทันเด็กไหม้หมดนี่ว่าดับทันเพราะประตูไม่ได้ล็อกไอ้เรื่องประตูล็อกเนี่ย ถ้าพูดว่า พระล็อกประตูไว้ เรียบร้อยพระเข้าคุกแน่เรียกว่าฆาตกรรมเด็กชัดๆเราเลี้ยงมาตั้ง 30-20 ปีผ่านมาเป็น 400-500 คนแล้วเด็ก ก็ประสบความสำเร็จบ้างติดคุกไปบ้างตายไปบ้างแต่ไม่มีไฟไหม้ตายอย่างเด็กเนี้ยเสียดายจังเลย ตัดเสื้อผ้าชุดละพันเนี่ย2 คน เรียนได้2 วันถึงวิสาขะเขาก็หยุดเรียนมาก็เสียธรรมดาแล้วอุบัติเหตุครั้งเนี้ย เป็นครั้งแรกของวัด ในรอบ 40-50 ปี
ด้านพันตำรวจเอกสมพลวงศรีสุนทร รองผู้บังคับการจังหวัดนนทบุรี ระบุถึงกรณีที่มีการลงข่าวว่ากุฏิพระดังกล่าวมีการล็อกประตูจนทำให้เด็กทั้ง3คนออกมาไม่ได้ โดยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ตรวจสอบตั้งแต่วันที่เกิดเหตุแล้วพบว่าประตูดังกล่าวไม่ได้ล็อกตามที่สื่อบางสำนักได้ลงข่าวไปก่อนหน้านี้
ตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรีนะครับมารักษาการแทนท่านผู้กำกับสภ.บางใหญ่นะครับท่าน เป็นผู้ ที่รับผิดชอบคดีนี้ทั้งหมดนะครับแล้วเมื่อคืนเนี่ย หลังเกิดเหตุท่านก็มาดูที่เกิดเหตุนะครับก็เห็นสภาพศพของเด็กนะครับแล้วก็สภาพของกุฏิที่ไหม้นะครับ ก็เดี๋ยวถ้ามีรายละเอียดยังไงก็ให้ท่านรองปิยวุฒิได้ชี้แจงนะครับ
ครับ ในส่วนของสภ.บางใหญ่ที่รับผิดชอบเรื่องนี้นะครับ เบื้องต้นเนี่ยเรา ประสานทางแพทย์ทาง พิสูจน์ นะครับ ในส่วนของศพเนี่ยถูกส่งไปตรวจพิสูจน์นะครับ ต้องรอผลแพทย์ว่าเสียชีวิตเนื่องจากอะไรนะครับ ด้วยสาเหตุอะไร ในส่วนของพิสูจน์หลักฐานนะครับ ตัวท่านผู้กำกับท่านอยู่ที่นี่ ช่วงนี้อยู่ระหว่างการตรวจพิสูจน์อยู่ว่า มันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดไฟฟ้าลัดวงจรหรือมันเกิดอะไรนะครับ ก็ยังตอนนี้ยังตรวจไม่เสร็จครับ เมื่อวานดูเบื้องต้นครับ มาถึงเสร็จเนี่ยในชุดเคลื่อนที่เร็วของโรงพักเนี่ยมาถึงเสร็จแล้วมีการซีนที่เกิดเหตุ เสร็จแล้วเนี่ยก็รอทางแพทย์ทางอะไรองค์ประกอบมาครบเสร็จถึงมีการตรวจ แล้วก็เท่าที่ดูเนี่ย เมื่อวานนี้เท่าที่เห็นมีนักข่าวผมอยู่ ในที่เกิดเหตุเมื่อวานก็อาจจะมี บางคนที่ไม่ได้เข้าไปใกล้ๆ หรืออาจจะไม่พอใจมีการบ่นแต่ผมเข้าใจว่าที่ยังไม่ได้ให้เข้าเนี่ยเพราะมันยังไม่ได้มีการตรวจอย่างอื่นนะครับ อาจจะไปสันนิษฐานไปเป็นคำพูดออกมาว่าเฮ้ยมันไม่ให้เข้าหรือล็อกหรืออะไรไงแต่จริงๆอ่ะมันไม่ได้ล็อกครับ
ครับประเด็นคำถามนี้นะครับจากที่ เราดูสภาพศพแล้วก็ดูสภาพที่เกิดเหตุเนี่ยนะครับ เบื้องต้นเนี่ยนะครับ มีหลักฐานนะครับทั้ง สภาพที่เกิดเหตุแล้วก็สภาพบุคคลแล้วก็บุคคลที่เห็นเหตุการณ์ครั้งแรกเนี่ยนะครับยืนยันนะครับชัดแจ้งนะครับว่า กุฏินี้เนี่ยนะครับไม่มีการล็อกนะครับซึ่งเราจะต้องนะครับสอบสวนให้ได้รายละเอียดว่า ในเมื่อไม่ได้ล็อกแล้วเนี่ยทำไมเด็กถึงไม่ได้ออกมาจากกุฏินะครับอาจจะเป็นในเรื่องสำลักควันหรืออาจจะมีไฟฟ้านะครับอาจจะไปช็อตนะครับเพราะว่าโครงสร้างของกุฏิเนี่ย นะครับเป็นโลหะนะครับในเรื่องของเสาเรื่องคานเนี่ยเป็นโลหะทั้งหมดนะครับ แผ่นฝาก็จะเป็นสังกะสีนะครับซึ่งเป็น เชื้อนะครับในการนำกระแสไฟฟ้าได้นะครับตรงนี้เราต้องพิสูจน์อีกครั้งหนึ่งครับ
ด้านไวยาวัจกรของวัดสวนแก้วระบุว่ากุฏิพระดังกล่าวเป็นกุฏิที่พักสำหรับพระอาคันตุกะและไม่มีพระพักอาศัยอยู่เป็นประจำโดยส่วนใหญ่เด็กที่อยู่ในอุปการะของทางวัดจะพักอยู่ในอาคารใกล้เคียงกันส่วนสาเหตุที่เด็กมาอยู่ในกุฏิพระนั้นเชื่อว่าในวันเกิดเหตุซึ่งตรงกับวันวิสาขบูชาทางวัดได้จัดงานเวียนเทียนขึ้นโดยผู้ใหญ่ก็วุ่นอยู่กับการจัดงานส่วนเด็กได้วิ่งเล่นกันตามประสาโดยส่วนตัวมองว่าวันดังกล่าวมีฝนตกลงมาและเด็กอาจจะแอบเข้าไปเล่นกันภายในกุฏิ โดยเด็กบางคนอาจจะตัวเปียกและมีการเสียบปลั๊กเล่นโทรศัพท์มือถือจนทำให้เกิดไฟช็อตหรือไม่ ยังเป็นเพียงข้อสันนิษฐานส่วนตัว คงต้องรอให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้ง และหลังจากนี้ก็ต้องมีการพูดคุยกับเด็กและเฝ้าระวังอย่างเข้มงวดเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ในลักษณะนี้อีก ทางด้านผู้ปกครองของฝาแฝดอายุ 11 ปีที่เสียชีวิตทั้งคู่ระบุว่าได้ส่งหลานทั้งสองคนมาบวชที่วัดแห่งนี้เพื่อปรับปรุงนิสัยเพราะอยู่บ้านก็ชอบซุกซนตามประสาเด็ก แต่บวชได้1 เดือนก็สึกออกมาสุดท้ายก็เกิดเหตุการณ์ที่น่าสลดใจขึ้นโดยทางญาติยังรู้สึกเศร้าโศกกับความสูญเสียในครั้งนี้ทั้งนี้จากการสำรวจของผู้สื่อข่าวพบว่ากุฏิดังกล่าวได้ก่อสร้างมานานกว่า 20 ปีมีโครงสร้างเป็นเหล็กและไม้อัดหลังคามุงด้วยสังกะสีภายในมีปลั๊กไฟอยู่เพียงจุดเดียวติดกับประตูทางเข้าโดยทางวัดได้มีการบูรณะกุฏิพระไปแล้วบางส่วนแต่ก็ยังมีกุฏิหลังเก่าที่ยังไม่ได้รับการบูรณะเพียงแค่3หลังเท่านั้นหลังจากนี้คงต้องมารอผลการตรวจของเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าสาเหตุที่แท้จริงของการเกิดเพลิงไหม้มาจากสาเหตุใดส่วนศพของเด็กผู้เสียชีวิตทั้ง3คนทางวัดได้ประสานญาติให้นำร่างไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป
V9 News ข่าวจริงชัดเจน